ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ โอ้โห บททดสอบ
บททดสอบแรกก็คือผ่านแสงแห่งอะไรนะจะเอยเขาเรียกอะไรนะแสงแห่งเทพสมุทรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
โหดมาก เออใช่
เหมือนมันจะมีแรงกด
ใช่
ใช้พลังอะไรก็คือเหมือนสะท้อน
โดนสะท้อนอืม
โดนสะท้อนกลับมาก็เลยต้องเหมือนค่อยๆไปแบบเพื่อต้านอะ
ใช่ อืม
ฟีลแบบเหมือนเราเดินต้านอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะหนักๆมันจะ
ใช่ ใช้พลังได้ แต่ห้ามไปโจมตีหรืออะไรแบบออกไปจากตัว
อาๆ
มันจะสะท้อนกลับ
ใช่
ใช้เดินใช้คุมได้หมด ถังซานยังไม่ไหว ขนาดกระดูกวิญญาณของน้อง ก็คือพัฒนามาแล้วนะ
อา
เออ จากสีแดงกลายเป็นสีนี้ ก็คือสมบูรณ์ขึ้นไปอีกนะ ยังไม่ได้อะ
ใช่
ห้าสิบ ขั้นเท่านั้น
วันแรกอะได้ห้าสิบขั้น
เออ
เขามีเวลาให้ตั้งหนึ่งปีเดี๋ยวต้องไปคิดหาวิธีก่อนวันนี้วันแรกมาทดมาลองก่อน
อ๋อ เออ
ไม่ใช่นะสมสมมุติว่าถังซานตีลังกาตกเมื่อกี้ขึ้นไปใหม่ <chuckles>
<chuckles> เออ
ทีแรกที่เข้าใจว่าถังซานจะมาวันหลังแต่ไม่เลยเอาวันนั้นเลย <chuckles>
อย่าว่า
แล้วก็อีกด่านหนึ่งก็จะอีกคนหนึ่งก็คือน้องเซียงเซียงก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งอา
อืมลงมหาสมุทรไป อืม
ทีแรกนึกว่าน้องไปไหนเนาะน้องหายไปแต่ว่าน้องหมาของจริงก็คือแบบ
เออ เชื่อใจมั่นใจมากว่าเขาจะไม่หนี
เชื่อใจมาก ใช่ เชื่อเชื่อในตัวของเซียงเซียงมาก
อืม ใช่
ตอนนี้ก็นี่แหละทุกคนอยู่ในอยู่ในด่านเดียวกันเพียงแค่ขั้นบันไดอะมันต่างกันตามระดับ
อืม
ของพวกพี่ไต้อะมันจะร้อยกว่านี่แหละเนาะ
ใช่ ร้อย ขนาดของนิ่งหลงยังร้อยแค่ ส ร้อยสามสิบหก แต่ของถังซาน สามร้อย กว่า
สามร้อยซึ่งมันมากกว่ามันมันเกือบจะสามเท่าเขาบอกว่ามันมั่นเกินสองเท่าทำไมหรืออะไรสักอย่างเขาคุยกันแล้วถังซานบอกไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงแบบเกือบสามเท่า
ใช อืม นั่นดิ เพราะอะไรวะเธอลองคิดดูดิ
เนาะมันมันจะชอบมีอะไรแบบนี้ไง
เออ ทำไมถึงได้แบบต้องเยอะขนาดนั้น
นั่นน่ะสิที่ที่จริงคือของของน้องของน้องอะไรนะที่ที่เจ็ดน้องนิ่งหลงๆเนาะ
อืม
ที่ระดับเจ็ดของสีแดง
หนึ่งหนึ่งสามหก อะ อืม
หนึ่งสามหกใช่เปล่า
ใช่
ถังซานสามร้อยกว่า
<chuckles>
หรือเพราะสีทอง
เยอะ อาจจะใช่ เพราะระดับสูงสุดด้วยมั้ง ก็เลยแบบ
อืมมัน
เอาไปเต็มที่เลย
มันมันเออมันก็คงจะไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากว่าเขาเนี่ยแหละ เขาต้องสืบทอดอันนี้ไง
โอ้โฮ แต่บันไดมันมีเป็น เป็นพันขั้นเลยนี่เขาบอก
เออ
แต่ให้เดินแค่ สามร้อยแหละ
ให้เดินแค่นั้นเนาะ ไม่ไม่ได้ให้ไปถึง
เออ
ถึง หนึ่งพัน
<chuckles>
ใช่ไหม
อย่าว่าถังซานไปถึงเลยนะ
<chuckles>
เออ
มันดูยากลำบากจริง ๆ นะ ขนาดแค่ห้าสิบ
ใช
ขั้นเมื่อกี้ก็ดูผ่าน
่
ผ่านแบบยากอะ
เออ เขาว่าถ้าผ่านอันนี้ไปก็อาจจะร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นอีก
อืม
เออ
เออใช่
เพราะเหมือนโดนแรงกดทับ แล้วมันแบบทำให้ร่างกายมันขยับยาก
มันดูดซึม ดูดซึมงี้เหรอ
เออแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
ดูดซึมพลังเข้าไปอีก งี้เหรอ
ใช่
อืม โอเค เดี๋ยวดูต่อเนาะ
ครับผม ใช่ครับ